ช่วยเล่าเรื่องสิทธิเก็บกินให้ฟังหน่อย พอดีว่าอยากจะโอนที่ให้ลูกชายเหมือนกัน แต่กลัวว่าลูกชายจะขายนะคะ ก็ใช้วิธีนี้กันเยอะมากเลยนะคะ รวมทั้งฝรั่งที่มาแต่งงานกับคนไทยก็ใช้วิธีจดสิทธิเก็บกินนี่แหละค่ะ ชาวต่างชาติที่มาแต่งงานกับคนไทยก็ใช้วิธีจดสิทธิเก็บกินนี่แหละค่ะ ในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ย้านเมียไทยเอาที่ไปขายว่าซั่นติ มันเป็นแนวนี้แหละค่ะ ถ้าจะพูดง่ายๆนะคะ สิทธิเก็บกินนี่เวลาใครจด คนนั้นจะมีสิทธิ์ทำทุกอย่างบนที่ดินได้ ปลูกบ้าน ทำนู่นนี่ เก็บค่าเช่า แล้วก็รวมถึงกระทั่งฟ้องร้องเวลามีคนมาบุกรุกได้นะ สิทธิเก็บกินมีอำนาจขนาดนั้นนะ แต่สิทธิเก็บกินเนี่ยจะไม่สามารถเซ็นซื้อขายได้ จะไม่สามารถเซ็นซื้อขายได้นะ เสร็จแล้วนะ ผู้จดเนี่ย ผู้จดนะคะ เวลาเสียชีวิตไปแล้ว ตุ้ยไปแล้ว ลูกหลานผู้รับมรดกไม่ มันก็จะสต็อปอยู่ตรงผู้จดคนเดียวนะ ลูกหลานเขาเนี่ยไม่สามารถส่งต่อไปทางมรดกได้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ปุ๋ยน่ะ มีลูกชายหนึ่งคน ปุ๋ยยกที่ให้ลูกชายปุ๋ยนะ แต่ว่าปุ๋ยจะจดสิทธิเก็บกินไว้กับลูกชายปุ๋ยใช่ไหมคะ ปุ๋ยเนี่ยมีสิทธิ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างในที่ดินนะ เก็บค่าเช่า 1 2 3 ก็ว่ากันไป แต่ปุ๋ยไม่มีสิทธิ์เซ็นซื้อขายนะ ไม่มีสิทธิ์เซ็นซื้อขายนะ ทีเนี้ยเวลาต่อมาลูกชายปุ๋ยน่ะ เห็นว่า เออ แม่จดสิทธิเก็บกินไว้ ไม่ได้มีสิทธิ์เซ็นซื้อขาย ลูกชายปุ๋ยไปขายที่ให้ส้มใช่ไหม สมมุตินะ ส้มมาเซ็นซื้อนะคะ ชื่อปุ๋ยก็ติดอยู่ข้างหลังนะ เป็นผู้มีสิทธิ์เก็บกินเนี่ยไปตลอดนะ ไปตลอดนะ ทีเนี้ยส้มเนี่ยเขาก็ไม่อยากซื้อหรอกนะ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ ฉะนั้นเจ้าของโฉนดน่ะเซ็นซื้อขายได้ แต่ว่าสิทธิเก็บกินมันจะติดไปตลอด เขาถึงบอกว่าพ่อแม่เนี่ย แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะจดอันนี้ไว้ เพราะคนมาซื้อต่อไปเนี่ย ส่วนมากเขาไม่ค่อยซื้อหรอก ถ้ามันต้องเจอสิทธิเนี่ยตามไปเรื่อยๆ อธิบายแบบนี้เข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจโทรมาหาได้นะ เบอร์โทรใต้รูปโปรไฟล์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ